หลังจากนายสายสมร ชัยสอนประธานสหพันธ์มวยลาวแห่งประเทศลาว ออกมาวิจารณ์สมาคมมวยไทยแห่งสหประชาชาติ หรือ IFMA ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและการกีฬาได้สั่งการให้นายสายสมรประธานสหพันธ์มวยลาวเข้าพบเพื่อชี้แจงในกรณีดังกล่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหลังหลุดนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมีความคิดเห็นของชาวเน็ตไทย แล้วก็ชาวเน็ตชาวลาวมาฝากนะครับต่อเหตุการณ์ที่รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและการกีฬาได้สั่งการให้นายสายสมรประธานสหพันธ์มวยลาวเข้าพบเพื่อชี้แจงในกรณีที่ได้ออกมาวิจารณ์ถึงสมาคมมวยไทยแห่งสหประชาชาติหรือ IFMA นะครับโดยมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งได้นำเสนอข่าวนี้นะครับโดยเขาบอกว่าสหพันธ์กีฬาทั้งหมดในประเทศลาวอยู่ภายใต้กรมการกีฬาระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการและการกีฬา ขอให้นายสายสมรทำหนังสืออธิบายว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นคำพูดเหล่านั้นส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามมีข้อมูลจากสหพันธ์มวยลาวว่านายสายสมรชัยสนประธานมวยลาวจะออกมาแถลงการขอโทษการวิพากษ์วิจารณ์สหพันธ์มวยไทย เจ้าหน้าที่ของสหพันธ์มวยลาวท่านหนึ่งบอกกับเรดิโอเอเชียเสรีเมื่อวันที่ 16 มีนาว่า จากนี้ไปเขาจะพยายามขอโทษบนเพจ Facebook ของสมาคม ปัญหาดังกล่าวเป็นการไปแทรกแซงเรื่องของคนอื่น โดยไม่มีเหตุผลใด จนทำให้ผู้ใหญ่ระดับรัฐบาลต้องมีความกังวลใจ บุคคลในวงการกีฬาลาวท่านหนึ่ง ได้กล่าวต่อเรดิโอเอเชียเสรีว่า ผู้ใหญ่หรือรัฐบาลก็ไม่เห็นดีกับประธานมวยลาว เพราะว่ามันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน คนในวงการกีฬาท่านนี้กล่าวเพิ่มอีกว่า ท่านอยู่ดีๆแล้วไปเสือกเรื่องของคนอื่นทำไม ถ้าเราอยากส่งนักกีฬาเข้าร่วมกุนขแมร์ก็ส่งไปไม่ต้องไปพูดอะไรแบบนั้น หากว่าเราไม่ช่วยกัมพูชา กัมพูชาเขาก็จัดอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นเจ้าภาพ ประธานสหพันธ์มวยลาวออกมาพูดไม่ได้ส่งผลดีอะไรต่อวงการกีฬาลาว แต่ยังส่งผลให้เกิดกระแสต่อต้าน ทั้งคนลาวและคนไทย รวมทั้งคนในวงการกีฬาเองยังไม่เห็นดีด้วย อดีตกรรมการมวยลาวท่านหนึ่ง กล่าวในเรดิโอเอเชียเสรีเมื่อวันที่ 7 มีนาคมว่า ผู้ใหญ่แท้ๆ เขาก็ไม่เห็นดีด้วย กับการที่ประธานมวยลาวออกมาพูดแบบนั้น ประธานมวยลาวพูดเกินไป หลายคนในแวดวงกีฬาและนักกีฬาเองก็ไม่เห็นด้วย กับสิ่งที่นายสายสมรพูดไป มันไม่เคยส่งผลดีกับนักกีฬา ในลาวมีค่ายมวยประมาณ 10 แห่ง ซึ่งส่วนใหญ่ยังไม่ได้ยกระดับเป็นค่ายมวยอาชีพเหมือนประเทศไทย สหพันธ์มวยแห่งสหประชาชาติลาวไม่ค่อยได้จัดการแข่งขันในประเทศ แต่ส่วนใหญ่แล้วค่ายมวยลาวจะดำเนินการเอานักมวยของตนเองไปแข่ง อดีตกรรมการมวยของลาวกล่าวเสริมอีกว่าผู้สนับสนุนไม่ไว้วางใจสหพันธ์มวยลาวเพราะไม่จ่ายเงินให้กับนักมวยเต็มตามจำนวนที่ตกลงกับนักกีฬาไว้ส่วนใหญ่ในลาวเงินเดือนนักมวยไม่ถึง1ล้านกีบนักมวยลาวจึงเลือกมาแข่งขันที่ไทยเพราะค่าตัวนักมวยหน้าใหม่ไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทแต่ถ้าเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงราคาไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทถึง 70,000 บาทอยู่ในประเทศลาวไม่มีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องดังนั้นมวยลาวนับวันจะถอยหลังจากข่าวดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมครับทำให้ชาวเน็ตไทยแล้วก็ชาวเน็ตลาวนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์นี้เป็นจำนวนมากเดี๋ยวไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างโดยคนแรกเป็นชาวเน็ตลาวนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าบักคอวออายอตอนไหนจะออก ชาวลาวคนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่าเดือดร้อนไปถึงแรงงานลาวแรงงานลาวนี่ก็น่าจะหมายถึงแรงงานลาวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับชาวลาวคนถัดมาได้บอกว่าตอนนี้ทำงานอยู่ไทยแทบจะทำตัวแบบเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ผลการประเมินการทำงานปีนี้คนลาวได้เกรด C ทุกคนคอมเมนต์ถัดมานะครับได้บอกสั้นๆว่าบักปัญญาอ่อนขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพนะครับแต่ว่าอ่านตามคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบักหมาสีแม่มั่นนี่คือภาษาอีสานนะครับถ้าภาษาไทยก็เดี๋ยวแปลเอาเองแล้วกันนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าบักส้นตีนคนลาวในประเทศไทยต้องตกงานชาวลาวคนถัดมาบอกว่าดีที่สุดสมควรลาออกไปคนแบบนี้ไม่ควรมาทำประโยชน์ให้กับสังคมคอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าถูกต้องลาออกไปเลยดีที่สุดไม่ต้องมาขอโทษคนไทยไม่ต้องการมันนานเกินไปแล้วถ้าคนมีจิตสำนึกที่ดีเขาควรออกมาขอโทษตั้งแต่ทีแรกแล้วดูอย่างนักข่าวไทยขนาดเขาไม่ผิดยังมีจิตสำนึกออกมาขอโทษชาวลาวคนถัดมาครับบอกว่าผมเห็นด้วยประธานมวยลาวควรที่จะลาออกมันยุติธรรมและแสดงความรับผิดชอบ ชาวเน็ตไทยนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอย่าเลยไม่ต้องออกมาขอโทษหรอกเพราะมันไม่มีความหมายแล้วก็เชื่อว่าไอ้ประธานมวยลาวคนนี้มันไม่มีจิตสำนึกแน่นอนถ้ามันออกมาขอโทษก็คงเพราะว่ามันกลัวอำนาจคำสั่งเท่านั้นถ้าออกมาขอโทษคนไทยก็ไม่ยกโทษให้มันเพราะคนไทยรู้ทันสันดานมันคอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่ามันสายไปแล้วที่จะมาขอโทษขอโทษก็ไม่มีประโยชน์ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าความรู้สึกของคนไทยผู้นำลาวต้องมีส่วนรู้เห็นกับนายสายสมรตามความต้องการของนายฮุนเซนจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่าเพิ่งรู้หรอผู้อื่นรู้มาตั้งนานแล้วแล้วมีคนเข้ามาตอบต่อไปอีกว่าก็เล่นบินตรงไปตรงมามอบเหรียญที่ระลึกให้กันแบบเร่งด่วนซะขนาดนี้ส่วนอีกท่านได้แสดงความคิดเห็นว่าสองชาตินี้เป็นทาสจีนมีหน้าที่ปั่นอย่างเดียวแล้วอีกท่านนะครับได้เข้ามาตอบกลับว่ามันเล่นกันเป็นทีมลาวเขมรลูกหนี้จีนเดือนกว่าเพิ่งจะรู้สึกตัวผู้นำประเทศลาวชักช้างี่เง่ามืดมนและอีกคนนะครับก็ได้เข้ามาตอบว่าใช่ครับผมเห็นด้วยความคิดนี้มีผลประโยชน์กันแน่นอนสองชาตินี้ มาดูความคิดเห็นคนถัดมาครับบอกว่าขอบคุณคนลาวและสมาคมที่ไม่นิ่งเฉยเวลาคนไทยพูดอะไรผิดฝั่งไทยก็ขอโทษลาวเองก็เช่นกันเมื่อทำผิดก็ควรขอโทษไม่มีใครไม่เคยทำผิดแต่การที่ผิดแล้วรู้จักขอโทษนั่นคือความคิดของคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่ามันสายไปแล้วถ้ามีจิตสำนึกของความเป็นคนไม่จำเป็นต้องมีใครสั่งกล้าพูดกล้าใส่ร้ายประเทศไทยแต่ไม่กล้าขอโทษและรับผิดชอบปล่อยให้บานปลายกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศส่วนคนถัดมาครับบอกว่าไม่ทันแล้วไอ้ทิศไม่มีประโยชน์ไม่ต้องขอโทษใดๆการนิ่งเงียบตั้งแต่เกิดเรื่องนี้หมายถึงสมองสติปัญญาและจุดมุ่งหมายของคนนั้นๆที่คิดอยากจะให้เกิดขึ้นนั่นหมายถึงต้องการทะเลาะกับคนไทยและมองคนไทยเป็นศัตรูในมันสมองส่วนลึกของพวกคุณหลายๆคนก็มองว่าคนไทยเป็นโจรสยามต่างคนต่างอยู่แบบนี้ดีแล้ว ชาวเน็ตคนถัดมาบอกว่าแก้วมันร้าวไปแล้วยากที่จะทำให้เหมือนเดิมความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วมันยากที่จะกลับคืนจะออกมาขอโทษตอนนี้มันสายไปแล้วความรู้สึกช้าไป มองในแง่นี้เรื่องที่เกิดขึ้นมันทำให้คนไทยได้รู้ถึงธาตุแท้ของคน คอมเมนต์คนถัดมาครับบอกว่าแปลกมากกลับลำตามพวกเหม็นมาติดๆพวกเหม็นนั่นก็คือพวกเขมรนะครับแล้วที่ผ่านมาตั้งนานเงียบมาตลอดไม่มีปฏิกิริยาอะไรสักนิดรอจนเริ่มเห็นว่าหายนะกำลังจะมาเยือนถึงจะค่อยๆขยับหรืออยากบอกว่าสายไปแล้วครับเรื่องแบบนี้มีโมเมนตัมของมันอยู่นโยบายระหว่างประเทศจะมาทำเป็นเด็กเล่นขายของแบบนี้ไม่ได้แล้วอีกเรื่องที่ปลอมเพจปลอมตัวเป็นประธาน IFMA ช่วยออกมาเคลียร์ด้วย ส่วนความคิดเห็นชาวเน็ตคนถัดมาได้บอกว่าสายสมรชัยยศรทำผิดหลายอย่างไม่ใช่แค่ด่าคนไทยประเทศไทยแต่ได้ปลอมตัวและแอบอ้างตนเป็นประธานมวยไทยสมัครเล่นบินไปที่ประเทศตุรกีเพื่อเปลี่ยนมวยไทยเป็นกุนขแมร์จนเกิดความปั่นป่วนในประเทศตุรกีจนประธานมวยไทยเดินทางไปถึงเหตุการณ์ต่างๆจึงดีขึ้นจากคอมเมนต์นี้เนี่ยมีชาวเน็ตนะครับเข้ามาตอบกลับว่าเหม็นมันบินไปปั่นป่วนข้ามชาติข้ามทวีปส่วนอีกท่านนะครับได้เข้ามาตอบว่าสายสมรไม่แมนเลยไปนุ่งสิ้นเถอะ คำว่าไปนุ่งสิ้นนี่เป็นภาษาอีสานนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งแปลว่าผู้ชายใส่ผ้าถุงนะครับส่วนคอมเมนต์คนถัดมานี่บอกว่าโอ้โหเร็วขนาดนี้ไล่ออกเถอะหน้าไม่อายประธานมวยลาวช่างกล้าทำเรื่องเสื่อมเสียเยี่ยงนี้ส่วนอีกท่านเข้ามาตอบเสริมว่าปลอมตัวแบบนี้มีการเอาผิดตามกฎหมายความละอายมีบ้างไหมอย่างนี้สิโจรของแท้เป็นโจรยังจะมาว่าไทยเป็นโจรอีกน่าจะดูพฤติกรรมของตนเองก่อนมาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวเน็ตคนถัดมาครับบอกว่าผ่านมาตั้งนานเพิ่งจะรู้สึกตัวว่าต้องออกมาขอโทษมันสายไปแล้วสิ่งที่นายคนนี้พูดมีแต่ความเท็จตั้งใจใส่ร้ายคนไทยและประเทศไทย ในเรื่องที่ไม่จริง เหตุการณ์นี้คนไทยไม่มีวันให้อภัยแน่นอน คุณได้ดูถูกคนไทยทั้งประเทศ โดยการกล่าวหาคนไทยด้วยข้อมูลเท็จ ใส่ร้ายป้ายสีคนไทยทั้งประเทศ ที่ผ่านมาคนไทยถูกคนลาวกล่าวหาว่าเป็นโจรสยามมาตลอด แต่พวกเราชาวสยามไม่ใส่ใจ จนในที่สุดมาเกิดเหตุการณ์นี้ ความอดทนของคนไทยจึงสิ้นสุดลง คนไทยใจดีชอบช่วยเหลือ แต่ถ้าได้เกลียดแล้วจำไม่ลืม มันสายไปแล้ว ไม่ต้องมาขอโทษหรอก คนไทยเสียความรู้สึกไปแล้ว ส่วนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เรื่องนี้ผ่านมาเป็นเดือนแล้ว ก่อนหน้านี้ท่านรัฐมนตรีทำหาอะไรอยู่มิทราบ หรือต้องการดู feedback จากคนไทยว่าจะไปทิศทางไหน พอนักท่องเที่ยวไทยหายจริงๆ ก็เลยรู้ตัวว่าอย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกคนไทยใช่ไหม แหล่งรายได้ก็หายด้วย ไม่น่าจะทันแล้วแหละ แล้วทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตไทยนะครับแล้วก็ชาวเน็ตลาวที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ รับฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะก่อให้เกิดความแตกแยกนะครับ แต่จะให้เห็นมุมมองของทั้งสองฝ่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ